กระสุน2นัด ยิงงี้แตก J แล้วมี Y เข้างี้สวยครับแล้ว Y มาอีก3ตัว แทงเข้าสักช็อตมาเนี่ย6คูณ9แล้ว J เข้าครับ แล้วไหล Q ต่อถ้า10ลงหน้านี่ไหลอีกแล้วมี Y เข้าอีก เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับบับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Mafia Way ภาค1นะครับคุณผู้ชม เป็นเกมของค่าย AMB Slot อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มาวันนี้ทุน 1,000 คุณผู้ชมเราจะมาซื้อ ฟรีเกมกันครับ แต่เป็นฟรีเกม bet 5 บาท 375ไป ลุย อุ๊ย โอ้โห2ตัวเลยเมื่อกี้ ทำไมกดแล้วมันไม่มาวะ โอ้โห2ตัวเสร็จเมื่อกี้เสียดายมากเลยแม่งเลย เอาเป็น อันกลางแล้วกันคุณผู้ชม อะไรกระสุน2นัด ยิงงี้แตก J แล้ว มี Y เข้างี้สวยครับแล้ว Y มาอีก3ตัว โอ้โหช็อตเมื่อกี้แตกตัวแพงด้วยนะ91 บาท กระสุนอีก1นัด ช็อตนี้เพิ่มฟรีเกมมาอีก1ครั้งครับ ได้ต่อชะตาชีวิตแล้วไหลต่อช็อตนี้ แต่มัน ไหลไม่แพงอะดิ โอ้โหไม่คุ้มเลยคุณผู้ชม ได้กลับมา100 เดียว มาซื้ออีก ตัวที่3มาแล้วตัวที่4ต้องมาครับ โอ้โหตัวที่4ไม่มาคุณผู้ชม อันนี้เราจะเอาเป็น อันนี้แล้วกัน ฟรีเกม8ครั้งแต่เริ่มที่คูณ5มาคุ้มไหม10เข้างี้วาย2ตัวแล้ว ไหลคิวต่อครับ ตัวแพงเข้าแต่แบบ ไม่มีต่อเลย ไม่มีตัวลงมาข้างหน้า10เข้าครับสวยแล้ว วายโหไม่ไหล ไม่แตกแล้ว ขอตัวแพงเข้าสักช็อตมาเนี่ยโหคูณ9แล้ว เจเข้าครับ แล้วไหลคิวต่อถ้า10ลงหน้านี่ไหลอีกแล้วมีวายเข้าอีกนั่นน่ะ67 บาท เจมาแล้วไหล10ต่อครับช็อตนี้ เคต่อเลย มีวายโอ้โหแม่ง ผู้หญิงขาดไปช่องเดียวนะเมื่อกี้ ขาดทุนอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชม โอ้โห จบจัด จะ500แล้วเนี่ย มาครั้งสุดท้าย ไม่ได้ก็พอ เดี๋ยวลองอันนี้ดูแล้วกันนะ แต่นี้มันเริ่มที่คูณ1อะดิ ไม่ค่อยเฟี้ยวอะ มันต้องแตกด้วยคุณผู้ชมมันถึงจะเพิ่มตัวคูณให้โอ้แล้ว ตัวแพงเข้าแล้วมี Y ครับช็อตนี้ โอ้โหเนี่ยมันถ้าเป็นคูณ5แบบอันที่3อะน่าจะแตกหนักอยู่ แล้วลุ้นฟรีในฟรีครับ มาไหมฟรีในฟรี โอ้โหเลย จะเลยไปไหนวะ อุ้ยเลยอีกแล้ว โอ้โห จบจัดคุณผู้ชม แม่งเลยหมดเลย3ตัว คิวเข้าแล้วไหล A ต่อช็อตนี้อุ้ยตัวแพงด้วยครับ แต่มันคูณน้อยอะดิ โอ้โห จบจัดเลยคุณผู้ชม ฟรีเกม3รอบไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยฟรีเกม3รอบเนี่ย จบจัด เกมค่ายนี้แม่ง ไม่ work อ่ะ ไม่ค่อยแตกไม่แจกเลย โอ้ยไม่มาเลยอ่ะ เอาลุ้นฟรีเกมครับ โอ้โหเลยไป2ตัวเมื่อกี้ ไม่มาอีกโอ้สภาพ ท้อเลยอะเจองี้ท้อมากเลยเกม โอ้ย พอเลยว่ะคุณผู้ชม ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่มีตังค์กินข้าว เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ